สวัสดีจ้า มาพบกันอีกแล้วพี่น้อง ปากคือซีดคือเซียวแท้วะ โอ้ย บ่ได้เดะปากซีดเซียวนี่เดี๋ยวอีนางหา อุปกรณ์เสริมความงามก่อน สวัสดีพี่น้องป้องปายวันเสาร์จ้ะ มาพ้อกันอีกแล้ว เดินทางไปทำงานกันคือเก่าค่ะ มื้อนี้อากาศติดลบสององศาเด้มื้อนี้นะ โอ้ยหนาวคักพี่น้อง เดี๋ยว อืมมือสั่น อืม ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน <laughs> สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนวันเสาร์เนาะจ้ะเนาะ เก้าโมงครึ่งแล้วค่ะกำลังสิย่างไปร้านขายของไปเฮ็ดงาน อืมลบสององศาได้มื้อนี้ เมื่อคืนนี้อีนางก็นอนคิดอยู่ว่า สิเอาหมวก สิเอาถุงมือ มาตอนเช้าลืมคือเก่าพี่น้องเบ้ยเบิ่งรถแต่ละคันนี่น้ำแข็งเกาะเบิดพี่น้องมื้อนี้หนาวหนาวค่ะ ลบสององศามื้อนี้ มื้อนี้เลิกงานทุหกโมงมื้อนี้วันเสาร์เลิกงานเร็วหกโมง เลิกงานหกโมงแล้วพ่อใหญ่สิมารับเอาอยู่ร้านขายของแล้วก็สิขับรถไปกูนกันพี่น้อง มื้อนี้ได้ ซื้อของหลายอย่างอยู่ซื้อฝากหมู่ มื้อนี้ได้ซื้อของหลายอย่างอยู่ค่ะซื้อฝากหมู่อยู่กูนเนาะค่ะเนาะ อันใดถูกอันใดแพงเราก็โฆษณาเข้าไป เขาอยากได้หยังเขาก็ฝากซื้อพี่น้องค่ะ โอ้ยหนาวพี่น้องค่ะอีนางหนาวมือเย็นมือจังเลย เดินทางไป ตอนหกโมงไปถึงนู่นก็ประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามทุ่มค่ะขับรถสามชั่วโมง ไปถึงนู่นประมาณสามทุ่ม ที่จริงอ่ะอีนางหยุดวันอาทิตย์จันทร์อังคารแม่นบ่วันพุธกลับมาเฮ็ดงานโรงแรม แต่บัดทีนี้มื้อเช้านี่อีนางเปิดเบิ่งตาเปิดเบิ่งตารางงาน จันทร์อังคารอีนางก็ได้เฮ็ดพี่น้องค่ะ อีนางได้เฮ็ดงานโรงแรมจันทร์อังคารพุธเนาะค่ะ ก็เลยจะต้องได้กลับมาวันอาทิตย์ตอนแลง ไปตอนแลงวันเสาร์กลับตอนแลงวันอาทิตย์พี่น้อง <laughs> คักบ่ <laughs> เอาโลดเนาะค่ะเนาะ ก็สรุปแล้วอาทิตย์หน้าอีนางยิงยาวจันทร์ถึงเสาร์เลยเนาะค่ะ จันทร์อังคารพุธเฮ็ดโรงแรม พฤหัสศุกร์เสาร์เฮ็ดงานร้านร้านร้านขายของ เต็มอาทิตย์พอดีพี่น้องค่ะ <laughs> โอ้ยหนาวพี่น้องอีนางเย็นมือ ที่จริงมันมันเข้ามันเข้าหน้าหนาวจริงๆก็เดือนธันวาพี่น้อง หน้าหนาวหน้า winter น่ะ มันจะเป็นเดือนธันวา มกรากุมภาสามเดือน อันนี้เพิ่งเดือนสิบเอ็ดกลางเดือนมันคือหนาวเร็วแท้โอ้ย ติดลบสององศาว่าซั่น อยู่นี่นี่หนาวหนาวหนาวกว่าอยู่กูนอีกเดะ ปกติปกติอยู่กูนจะหนาวกว่า มื้อนี้อยู่กูนลบหนึ่งองศาหนึ่งอยู่นี่ลบสององศา หนาว ถนนก็มีเป็นน้ำแข็งอยู่น้อยๆเด้อพี่น้องถนนน่ะ ขับรถช่วงหน้าหนาวนี่อันตรายเด้อพี่น้องค่ะเพราะว่าถนนมันมื่นถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนล้อ เปลี่ยนล้อมาใส่ล้อเฉพาะหน้าหนาวแล้วโอ้ตัวตรงนี้เป็นน้ำแข็งนะพี่น้องเบิ่งค่ะ เหมือนก้อนเหมือนก้อนน้ำแข็งเขาเอาเหมือนเหมือนเขาเอาก้อนน้ำแข็งมาทุบหรืออีหยังอีหยังจั่งใดเบิ่งตรงนี้เป็นน้ำพุ <laughs> เป็นน้ำแข็งเบิดแล้วพี่น้องอันนี้มันเป็นน้ำแข็งเด้เนี่ยเขาเอาน้ำแข็งมาทุบเล่นกันเฮ็ดหยังวะโอ้ยย่างไปตรงไป ช่วงนี้ดีค่ะ มามาถึงโวดเร็ว มาถึงโวดเก้าโมงครึ่งมีเวลาย่างไปครึ่งชั่วโมงพี่น้องโอ้ยอีนางเย็นมืออีนางลืมถุงมือโอ้ยสิบ่ได้แวะซื้อถุงมือบ่เนาะคือหนาวแท้เบิ่งผู้ใดมาวาดกำแพงไว้ <laughs> งามดีเด้ศิลปะ แต่มันก็จะเลอะเทอะไปจักหน่อยหนึ่งบรรยากาศบ่ค่อยมีคนหรอกพี่น้องหน้าหนาวนี่หน้าหนาวนี่พี่น้องบ่ค่อยเห็นคนดอกปานว่าอยู่อยู่อยู่คนเดียวกลางเมืองพู้นล่ะเพราะว่าหน้าหนาวมันบ่ค่อยมีผู้ใดออกจากบ้านกันนอกจากเขาจะเดินทางไปเรียนหรือว่าไปเฮ็ดงานแค่นั้นเห็นแค่นั้นถ้าเปรียบเทียบกับหน้าร้อนนี่ปิดกันเลยหน้าร้อนนี่คนย่างแซวซ่าทั้งย่างทั้งปั่นจักรยานบรรยากาศตอนเก้าโมงครึ่งก็ยังเบิ่งแบบว่าทรงมืดๆอยู่เลยพี่น้องนะสมัยตะกี้นี่เนาะสมัยที่อีนางมาเที่ยวมาเที่ยวนอร์เวย์ครั้งแรกโดยวีซ่าท่องเที่ยวสามเดือนนี่พี่น้องอีนางมาช่วงหน้าหนาวเดือนสิบสองพอดีเลยอีนางมาฮอดตอนนั้นพ่อใหญ่เพิ่นยังอยู่ในบาราเกนอยู่เนาะค่ะบ้านบ้านพ่อใหญ่ยังอยู่ในบาราเกนอยู่อีนางก็ว่าไปถึงเอ้าอยู่เมืองนอกเขาคือคือคือบ่เห็นคือบ่ค่อยมีคนเลยเหมือนเมืองร้างในหนังอะพี่น้องหนังซอมบี้อะในเมืองอะหนังหนังฝรั่งซอมบี้อะคล้ายๆอย่างนั้นเลยอีนางก็แปลกใจเอ้าคือก่อนหน้านี้อีนางก็พอเข้าใจอยู่นั่นแหละว่าฝรั่งเขาอยู่กันแบบส่วนตัวครอบครัวไผครอบครัวมันแต่ว่า <laughs> แต่ว่าครั้งนั้นที่อีนางไปโอ๊ยมันก็ส่วนตัวคักแน่ส่วนตัวคักโพดบ่มีคนบ่เห็นคนเลยช่วงหน้าหนาวนี่เดือนเดือนสิบสองหิมะหิมะตอนนั้นหิมะมันก็ตกแล้วเนาะเป็นครั้งแรกที่อีนางมาสัมผัสเมืองหิมะพี่น้อง <laughs> ก็ว่าป๊าดฝรั่งมันคือมาเป็นส่วนตัวเห็นแก่ตัวเป็นส่วนตัวคักแน่เว้ยบ่เห็นผู้ใดเลยเงียบจีหรี่อยู่พี่น้องค่ะอยู่มุกซุกหัวอยู่ในบ้านคันว่าบ่มีธุระออกไปไสสำคัญนี่เขาจะบ่ออกไปกันเลยพี่น้องโอ้ยสามเดือนที่นางไปขนาดเพื่อนบ้านอยู่อยู่ติดกันนะบ่เคยเห็นหน้านะสามเดือนที่ไปนะพี่น้องค่ะโอ้คักแน่โอ้ยหนาวหมวกหมวกในเสื้อหมวกกับเสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยมันก็ใหญ่คักโพดพี่น้องใส่ทีนี่ก็ปิดหน้าปิดตาเบิ่งค่ะ อีนางลืมเอาหมวกโม่งมาหมวกอีโม่ง อีกห้านาทีก็จะย่างถึง ร้านขายของแล้วค่ะโอ้ยปวดปวดมือ มันเย็นโพดพี่น้อง บ่ได้ใส่ถุงมือมันเย็นอีหลีเด้มันเย็นแบบมันเย็นปวดข้างในเลยอะปวดกระดูกปวดเนื้อปวดกระดูกข้างในเลยอะความเย็นอะ <sighs> ควันออกปากอยู่เลยเนี่ย มื้อนี้เฮ็ดงานอีกมื้อนึงก็ จบสำหรับของอาทิตย์นี้แล้วเนาะค่ะเนาะก็จะเดินทางไปกูน บางทีนี่หยุดพักผ่อนก็จะไปพักผ่อนก็บ่ได้พักผ่อนดึกดอกเด้พี่น้อง <laughs> ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เดินทางไปนั่นเดินทางไปนี่เมื่อยค่ะบ่ได้พักผ่อน <laughs> ไป ชีวิตต้องสู้ค่ะ สู้อีกมื้อนึง มื้ออื่นก็จะได้ไป พักผ่อนอยู่กูนแล้วพุ่นเด้ <laughs> พ่อใหญ่บอกว่ามื้ออื่นพ่อใหญ่เพิ่นจะฟ้าวขับรถไปถึงกูนเร็วๆเพื่อที่จะไปกินข้าวไปกินอ่า อาหารยูนอาหารวันยูนอาหารวันคริสต์มาสพี่น้องแต่ว่าวันคริสต์มาสจริงๆอ่ะมันเดือนหน้า วันที่ยี่สิบสี่ฝรั่งเขาจะกินคริสต์มาสกัน คืนวันที่ยี่สิบสี่แล้วค่ะ ให้ของคงของขวัญเด็กน้อยคืนวันที่ยี่สิบสี่ค่ะ แต่ว่าคืนวันที่ยี่สิบสี่เดือนสิบสองนั่น อีนางจะไปกินอยู่ ไปกับพ่อใหญ่แหละไปอยู่เกาะอ่าอุสตาลีนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่ามื้ออื่นนี่ทางแคมปิ้งกูนเขามีกินอาหาร อาหารยูนอาหารคริสต์มาส พ่อใหญ่เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นสิฟ้าวไปเพื่อที่จะไปกินอาหารคริสต์มาสอีนางก็เลยบอกว่า เธอกินคนเดียวโลดเด้อฉันบ่มักเดี๋ยวฉันจะสั่งสั่งอย่างอื่นกินดอกว่าซั่น พ่อใหญ่บอกเออแล้วแต่เธอ พ่อใหญ่เพิ่นห้ามอีนางบ่ได้ดอกเรื่องอาหารการกินคันว่าอันใดที่บ่บ่แซ่บ อันใดที่อีนางบ่มักอีนางบ่กิน อีนางจะกินที่อีนางมัก ที่อีนางกินแซ่บเนาะค่ะเพราะว่าเพราะว่าหยังเพราะว่า ซื้อมา บ่กินก็เสียดายตังค์พี่น้องจะซื้อมาเฮ็ดหยังอาหาร อาหารตามร้านอาหารมันก็บ่แม่น บ่แม่นหลักสิบโคนเว้ยหลักร้อยโคนขึ้น เออ เย็นมือ ถึงแล้วพี่น้อง โอ้ยถึงจักที โอ้ยเย็นมือพี่น้องปวด ไปเข้าเฮ็ดงานกันค่ะแล้วไปพ้อกันตอนเลิกงานพี่น้องค่ะ ปวดมือบ่ไหว อากาศหนาวครับโปวดพี่น้องอีนางก็เลยเดินเข้าประตูหนึ่ง เพื่อที่จะทะลุออกไปร้านขายของร้านขายของอีนางอยู่ที่ประตูสอง แต่ว่าย่างบ่ถึง มันหนาวโพดพี่น้องมึงเถอะมืออีนาง โอ้ยปวดมือไปเบิด อันนี้ในห้างเนาะค่ะร้านก็ยังไม่ทันเปิดดอกห้างเปิดสิบโมงพี่น้อง ร้านขายของต่างๆก็จะเปิดสิบโมงคือกัน เบิ่งเสื้อผ้าเด็กน้อย งามงาม อันนี้ร้านขายของทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับทุกอย่างยี่สิบนั่นแหละแต่ว่าอันนี้บ่แม่นทุกอย่างยี่สิบเด้อ มันก็จะเป็น ราคาตามราคาของเขานั่นแหละ นี่ร้านขายของอีนางฮอดแล้วจ้ะ คุณ เขาเริ่มจัดเทศกาลยูลกันแล้วพี่น้องค่ะ โอ้ย นี่ถึงแล้วร้านขายของอีนาง ถึงแล้วจ้าร้านไทย ไปเฮ็ดงานกันพี่น้องค่ะ เลิกงานแล้วจ้าพี่น้อง วันนี้เลิกงานเร็ว <laughs> ตอนแรกว่าเลิกงานผัวสิมาฮับเอาแล้วสิไปกูนกันแม่นบ่พี่น้องคะ สรุปเอาไปเอามาบ่ไปซ้ำโอ้ย <laughs> เมื่อยใจ พี่น้องเอ้ย อยากจะเอาไม้หน้าสามฟาดกระบาลผัวหัวผัว เปลี่ยนคำเว้าเปลี่ยนคำเว้าเปลี่ยนความคิดบ่อยชิบหายเลยเอาใจบ่ถูกเลยพี่น้อง ไอ้เฮาไอ้ไอ้ไอ้คนที่หน้าแตกเนี่ยเฮาเนี่ยได้หน้าแตก คุยกันหลายรอบมากเลยนะว่าเออเดี๋ยวว่าสิไป สิไปกูน แล้วก็เป็นคนเว้าเองเนี่ยว่าจะไปกูนไปไปถึงตอนสามทุ่มแล้วก็จะไปกินข้าว ไปไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารว่าซั่นนัดหมู่ไว้ว่าซั่น บอกเฮานะ ไอ้เฮาก็นัดกับหมู่อยู่ทางกูนไว้นัดกับพี่คนไทยทางกูนไว้ นัดกันหลายรอบมากเลยเป็นอย่างดีว่าจะไปกินของกินข้าวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กันแล้วเขาก็ฝากซื้อของเยอะมากเลย เฮาเฮ็ดงานร้านขายของเนาะพี่น้อง อันใดถูกจังซี้ อันอันใดถูกอันใดลดราคาเฮาเฮาก็อยากให้หมู่ได้ซื้อนำอะนะ ก็ไปบอกหมู่ไปโฆษณาให้หมู่หมู่ก็ฝากซื้อเยอะมากเลยเฮาก็เตรียมของไว้อย่างดี เตรียมของเอาไว้ รอถ้ารอถ้าจ่ายตอนเลิกงานน่ะนะ ไปเอามาตอนบ่ายสองบ่ายโมงบ่ายสองโทรบอกเฮาว่า เธอเลิกงานแล้วมีรถเมล์กลับบ้านบ่ว่าซั่นเอ้า ฉันจะมีรถเมล์กลับบ้านจั่งใดในเมื่อเธอบอกว่าเธอจะมารับฉันแล้วก็จะไปกูนกันไปกูนนำกันไปแคมปิ้งนำกัน บ่ได้ไปแล้วติดธุระนู่นนี่นั่นบอก <laughs> พี่น้องเอ้ยอีนางนี่ กัดแขวแล้วกัดแขวอีก เบื่อมากเลยหลายรอบมากเลยอะ แล้วมาเฮ็ดให้เฮานี่เสียเสียคำพูดกับหมู่เด้ มาเฮ็ดให้เฮานี่หน้าแตกเสียเสียคำเว้ากับหมู่ ขนาดผู้ใด ผู้ใดว่าฝรั่งนี่ตรงต่อเวลาเป็นคำพูดเป็นคำพูดบ่แม่นเด้อ เบิ่งผัวอีนางเป็นตัวอย่างนะพี่น้องเอ้ย เถียงใจขาดเลย เบื่อมากเลยอันนี้ก็เลิกงาน เลิกก่อนเวลาสิบนาทีค่ะ เพื่อที่จะเดินไปให้ทันขึ้นรถ รถรอบหกโมงอะมันออก มันออกตอนหกโมงแปดแปดนาที ใช้เวลาย่างจากร้านขายของไปถึงสถานี อ่าสถานีรถไฟประมาณสิบห้านาทีพี่น้อง เป็นตาเบื่อเด้พี่น้องค่ะมีผัวแนวนี้ ฟ้าวย่างพี่น้องหกโมงแล้ว อีกแปดนาทีรถสิออก มื้อนี้หนาวเบิดมื้อเลยมื้อนี้นะโอ้ยโคตรหนาวเลย ติอากาศติดลบเบิดมื้อเลยมื้อนี้บ่ฮู้ว่ามื้ออื่นสิหนาวแบบนี้บ่เนาะค่ะ คนก็หลายอยู่ค่ะกับข้าวออกมาก็เบิดกับข้าวออกมาก็เบิด โอ้ย ไปพี่น้องฟ้าวย่างไปขึ้นรถ ค่ะ ปิดท้ายด้วยคลิปนี้เท่านี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเมียฝรั่งบ้านนอกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้อีนางก็สิถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆถนนหนทางที่อีนางใช้เดินทางประจำเนาะค่ะเนาะ เดินทางด้วยรถเมล์ รถบัส หรือรถประจำ หรือรถประจำตัวของเจ้าของก็จะเดินทางเส้นนี้ตลอดเนาะค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณสี่สิบห้านาทีจากตัวเมืองวดเข้าไปถึงบ้านอีนางเนาะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเดินทางด้วยรถไฟต่อรถเมล์นั่นก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีเนาะค่ะ เพราะมันต้องใช้เวลาในการรอต่อรถเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมอีนางอีกรอบหนึ่งเด้อค่ะเด้อ แล้วพ้อกันคลิปหน้าจ้า